สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า วันนี้นะคะมาทำคลิปขอบคุณ อ่า ของฝากจากปัตตานีนะคะ ของฝากจากคุณสุนะคะ คุณสุสุด คุณสุสุมาลีนะคะ อ่า เอฟ ซี แม่เพชรนะคะ อ่า คุณสุเนี่ยได้สั่งซื้อว่านชักมดลูกกับแม่เพชรไปนะคะ อืม แล้วก็ ฝากลองกองจากสวนสดๆทุกคน อ่า ประมาณ สามสี่ วันเนาะถึง เนี่ยจากสวนมาให้แม่เพชรนะคะ ยังดีอยู่ อันนี้ที่ร่วง อันนี้ตัวที่ร่วง ที่ร่วงจาก จากนั่นก็แยกไว้เนาะ แล้วก็จะมีลูกหยีนะคะ สองถุงใหญ่นะคะ กับข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบทานแล้วอร่อยมากเลย นะ ลูกหยีก็อร่อยนะคะ อันนี้นะคะ ส่งไกลมาจากปัตตานีเลยนะคะ ขอขอบคุณน้ำใจนะคะ ขอขอบคุณน้ำใจจากคุณสุมากๆนะคะ มิตรภาพนะคะ มิตรภาพที่ดีๆ แล้ว คือคุณสุอะเขาจะน่ารักมาก เขาจะ คือเขาจะรู้ รู้อะไรก็จะรู้จริงรู้ลึก แล้วเป็นคนละเอียด เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะ ซึ่งแม่เพชรก็จะไม่ค่อยรู้นะคะ ไม่ค่อยรู้อะไรที่มันลงรายละเอียดลึก รู้แค่ฉาบฉวยนะคะ ก็ อืม ก็จะถามเขานั่นแหละนะคะ มีอะไรก็จะถามเขานะ แม้กระทั่งการทำกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย แม่เพชรก็ เอ่อ ไม่ได้รู้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณสุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีน้ำใจนะคะ อุตส่าห์ส่งอาหารนะ ผลไม้แล้วก็ขนมอร่อยๆมาให้แม่เพชรทาน แล้วก็จะมีน้ำบูดูด้วยนะทุกคน สองขวดนะคะ ฝากน้ำบูดูมาให้ทำกับข้าวด้วย นะคะ สองขวดนะคะ สองขวด โอเค เดี๋ยวแม่เพชรจะ ซื้ออะไรที่มันอร่อยๆจากมุกดาหารฝากส่งกลับไปที่ปัตตานีนะคะ ขอบคุณค่ะ